เลาดี พี่น้องเลา นี่ความรัก เอ่อ หอมปากกันด้วย
ขาป้อนกันบ่
ขาป้อนกัน
มันเป็นหมา
ยำป้อนที่ละแม่ ไอ้ต้อมยำป้อนแล้วเนี่ยพี่ ยำป้อนไม่อยู่เนี่ย เนื้อนั่นเราอยากเนี่ยต้องยำป้อนนี่
ไว้ มึงนี่เนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดินเนอร์กับแฟนนะคะ
หือ ผู้ใดกิน
ยังตะมึงเคยหนังสัตว์
ฮะ
กับดินเนอร์กับแฟนไง
แม่อัน ซดน้ำตำมันซดน้ำปลาแดกแล้วก็หอมปากกันจั่งใดแม่
หวะ มันสวยอยู่นะ
ผมรักแม่นะแม่คือหัวใจของผม
หนู ออกดัง
แม่ป้อนกันแน่
สดแบบอีแพรรี่
เออ สดจะเป็นสดฝาวๆเนาะ
ขึ้นสมองแล้ว
โอ้ยเราดีเด้แม่ยุ่ย
มันสิป่อนแฟนบ่
แม่แพ้วเราดีเด้คันบ่มีแม่ยายแพ้วนี่บ่ได้กินเด้ เราดี พี่น้องเรา นี่ความรัก เอ่อ หอมปากกันด้วย
ขาป้อนกันบ่
ขาป้อนกัน
มันเป็นหมา
ยำป้อนที่ละแม่ ไอ้ต้อมยำป้อนแล้วเนี่ยพี่ ยำป้อนไม่อยู่เนี่ย เนื้อนั่นเราอยากเนี่ยต้องยำป้อนนี่
ไว้ มึงนี่เนาะ
ต้อง
มึงบ่รักแม่บ่
เอาให้ฮักแม่อยู่
แม่สิยำป้อนมึง
โอ้
อืม
บอกมากคือคมละ
นะ
ว่าแม่นคมเพียเด้
น่ะมึงรังเกียจกูเหรอมึงบอกคือเก่า
ข่อยคือเก่าแล้วข่อยฮักเจ้าแม่ข่อยมานั่งเฝ้าเจ้ากินข้าวบู๊ดข้าวคือหลายได้กินบ่เบิดเด้อแม่เด้อ
บ่เด้อทั้งแพ้วพราวเด้อ
กินโหลดนำโหลดอย่าไปจงไว้ให้เรา
ให้แพ้วพราวกินเบิดทัน
โอ
โอ้
้
สิบ่คือจั่งอั่น
นั่นแหละ
ขาน้อยๆแขนน่ะ
คือผู้ชาย
สิบ่คือขาน้อย
แม่นี่ลูกเอง
<laughs> ขาน้อยๆนะแม่ขาน้อยๆอั่นแขนน้อยๆแต่ว่าท้องไข่ๆนะนกกินอิ่มนะ
โอ้ย
เอาพื้นแล้วเอาแล้ว
น้ำมันดื่มอ่ะ
นำตื้อ
พ่อแม่เฮ็ดหยังอยู่
นี่เลยล่ะคันเขากินข้าวทำท่าย่างเข้าไปในห้องในหยังเล่นไปทั่วทีปบ่ได้ฟ้าวได้ฟังเดะนั่น คันว่าลูกน้องเว้าให้ก็ว่าลูกน้องว่าเดะนั่น เอ้ย ข้อยเว้าได้เดะข้อยใช้หนี้นะ
<laughs>
<laughs>
เงินมันออกบ่
เอาแม่
มันกูบ้านขึ้นทำลายอยู่
ข้อยมันย้านแต่มันบ่ได้มันนำให้ข้อยก่อน
นี่มันยังได้แต่เมื่อวานนี่
บ่ ข้อยหว่างเก้าโมงนี่ล่ะ
ใจเบิดเราเมื่อคืนนี่
ข้อยออกมานั่นใช้หนี้ก่อน ดอกที่สองก็คือโอนให้เมียเด้อ เพราะข้อยรักเมียข้อย
คนไหนล่ะ
โอ้ย ผู้เดียวตั่ว
แม่ของลูกนี่บ่
แม่ของลูก
อืม
มีผู้เดียว
มึงเพลงขวัญเนี่ยมันก็ตาฮักเนาะ เป็นจั่งใดเซาฮักมันได้
มันนี่โอ้เดี๋ยวนี้แฮ่งอ้วนคัก แม่เอ้ย มันล่อกินนมแม่มันมื้อละหกเจ็ดกล่องเอ้า ข้อยลุกเมื่อย จั่งใดจั่งกินหลายแท้ โอ้ย เพียงขวัญได้เงินเดือนเด้อเดือนนี้
เลอ
ได้ร้อยกว่าเหรียญพู้นเด้อเดือนนี้
ช่องไม่บอก
ช่อง ช่องเพิ่นนั่นล่ะ ช่องที่เฮ็ดมานั่นล่ะ
น้องเพลงขวัญ
เฮ็ดมาสามสี่เดือน
อืม
เออ เฮ็ดมาสามสี่เดือนก็บารมีเนาะ บารมี เทิงบารมีบอสแพรว บารมีแม่ยุ้ยนี่ล่ะ อืม เพิ่นก็
แต่กี้มากี้ก็เฮ็ดเด้อ
คนก็รู้จัก อืม
เดือนละห้าร้อยเดือนละพันมันได้
อืม
เงินเก็บมันประมาณแสนกว่าบาทเซาเฮ็ดใหญ่มาเซาเฮ็ด
บ่
อืม
ผู้ใดมีขากล่องยืมนะจ้า
อืม เพลงขวัญก็เฮ็ดให้มันล่ะแม่เวลามันอันนี้
ขากล่องเขาอยู่ใส่
จุ๋งหนิง
นิ้งขากล่องสีชมพูของนิ้งบอกว่าน่ะ
อืม แม่นแต่ว่าบ่รู้ว่าผู้ใดเอาไปไส
เออน้ำก้อยบอกก้อยไหม
โอ้ทำท่าเข้าไปเปิดไลฟ์สดในห้องบ่ แล้วก็ย่างออกมา ให้หมู่เขานั่งท่ากินข้าว
อยู่เทิงรถบ่
โอ้ยบ่ได้ไปทำทาเปิดอยู่ไสดอก
เป็น
น้อง
คือเป็นจั่งซั้น
เปิดเปิดดูรถบอสอันข้างหลังอ่ะมีขาตั้งกล้องไหมอยู่ซ้ายมือ
อีกเครื่องนึงมันมันชาร์จแบต ก็เลยไล่อยู่หันแล้วก็แช่
โอ้
แช่ออกหน้าเฟซน่ะนะ
เว้าได้เดะ เพราะว่าใช้หนี้ล่ะ
เออดึงเลย
<laughs>
มันบ่ได้อีหลีมันใส่หนีแล้ว มาได้กินข้าวเด้อเพิ่งกินข้าวไปน่ะเมื่อนั่นถ้าคนตีเพิ่งกินข้าวบ่แล้วบ่
เอิ้นปั้นเข้ามากล้ากินนำ
มักต้า ลองมึงบ่ใส่ดิล่ะ
ก็ว่าข้อยโลดแหล้ว
เอิ้นคือจังอัน
บ่ลองมึงบ่ใส่ดิล่ะ
อ๋อเออได้ละ
คันยืม
แม่สวยมาก
คันยืมแล้วว่าท่านได้ใส่มึงเห็นอยู่บ่
เออลืมปักหมุดให้แม่เด้อ
ได้ยัง
มักตากับอันอีตากับอีเม่
เออ
ยืมแล้วว่าท่านได้ใส่
ใครอยู่ใส่ล่ะ
ยั่วๆใช่ป่ะกินยั่วๆใช่ป่ะ
คือว่าดินเนอร์สองคน
ดินเนอร์สองคนนั่นล่ะ ฉันก็เลยมาเป็นกทม
อุ้ย
<laughs> กทม
กิน
เออนี่
อืมขอเขาหน้าไหม
เลิศ
เขาไม่ย่างดี
กินเบิดนี่ละ
หอมไง
เอาคือปั่นใหญ่แต่สู้
ก็ต้องอ้าวตัวกี่ล่ะ
แม่บอกว่าให้บอสกินเบิดนี้เลย
อ้าว
กินเบิดนี่เราพาลูกน้องไปงาน
เป็นบ้าเด้อ
<laughs>
อ้าว
เอาเขาซื้อของมาพร้อมสมบัติ
อือฮึ
เขาคือยังมีอยู่อยู่นี่
นี่มันนี่ดีกว่า
แต่กินเบิดตัวเหรอต้องหนึ่งเทละสองหัว
โอ้ซื่อๆซะเขาอยู่เราฉันเหลือสี่สอบปะเจ้าว่า
กินข้าวเก่งค่ะ
เอาเขาอยู่เราเหลือสี่สอบ เขาเบิร์ดซูปีเด้ ก็เลยมาเอาตัวยอขายเอาบ่ได้ขายจักเทื่อได้หรอว่าซั่น ขนาดบ่ได้ขายได้นั่น
ห้อมสิเกี่ยวละล่ะ
เออ เมื่อนั่นอัน สิสิอันสิเอาเขาไปให้หมอลำระเบียบแม่นบ่ล่ะ อันปะอันก็เลยว่าสีให้แน่ อันไปซื้อเอาโหลดมันยังสี่สอบมึงได้ว่าซั่น ก็เลยไปซื้อเอา
ปีนี้นะเรื่องเก่ากับสีได้เข้าอยู่ตัวเพราะว่าน้ำบ่ท่วมได้ปีนี้
บ่แม่นบ่
ท่วมอยู่บ่เฮ้ย
เรื่องเรื่องบอก
ฮะ
ปวดหัวยัน
ว่ามันท่วมแต่ศาสตร์ได้หรอบ่แม่
บ่
เห็นเห็นบ่ผู้ลุง ไปเฮ็ด
เจ้าก็เว้า
นี่งาม แห้งฟืดบ่น่ะ ต้องลองฟืดเนี่ยว่าหั่น
มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
ตายเนี่ยบ่ตายเนี่ย
ให้แม่เอิร์ดหมอลำ ตายนะแม่ เต้ยมากินข้าวเต้ย มากินข้าว
อืมครับ
มันไปใส่มันขึ้นซุ่ม
เต้ยอ่ะ เมื่อบานนี้หรอก็วิ่ง
มันเมื่อบานเป็นบอลเขาก็มาบ่
อืม
มันมาจากไหนบัดนี้
เขามาส่ง
เขามาส่งบ่ อืมน่าก็วิ่งเหนื่อยบ่
เมื่อก็บินนะแต่ว่ามาบ่หูว่ามาไป
อืม
ไอ้ก็ว่าไอ้เอาหกสิบอยู่เด้ เอาไอ้ก็ว่าเอาหก
แล้วตากับเมื่อบ่
อืม
มันขึ้นไม่ไปไหน
นอนไป
นอน หาแต่นอน
มันขึ้นนอนบ่
นอนข้อยบ่ได้ไปไสข้อยมีแต่นอน
โอ
มัน้ มันมันป่วย
จักข้อยไปเมื่อยอิหยังข้อยนอน
มันก็ยองลงลายมันทำตัง
เฮาเมื่อยมาแต่เปิดวงพุ่นนี่เฮาบ่ได้พักผ่อน
ตัวตัว
ห่วย มื้อมื้ออื่นนี่เฮาอั่นเล่นฮอดตีสี่นี่ลำเรื่องกัน
จั่งใดก็เฮ็ดตัว
อืมอยู่ผ่านน้องมาลำเดืองหรอก
เอามากิน
ยาวบ่
ย่างก่อนเนาะ
เออดีค่ะ
การห้องจะเตยห้องเตยเปิด
ก็ให้ปักหมุดให้ไปนี่ เห็นหมุดป่ะ
เขาเตยเปิดติล่ะ
เห็นหมุดไปพี่น้อง
อย่างนี้นี่บ่
หืม
เขาเตยเปิดที่ลำอื่น
บ่
เนี่ย
ลำจริงโลดค่ะจุดจวดโลด
หมายถึงว่าเตยเอิ้นคนแหม
มันมีซ้ำนี่กับหกสิบได้ล่ะ
อืม
เพลงมันมาซ้ำนั่น
บางรองว่าไอ้ตีเตยเอา
เรื่อง
เขาเจ้าเชื่ออยู่เขาเจ้าจะฟังลำจริงเขาเจ้าเขาเจ้าฟังลำหมู่หลายแล้ว เขาลำหมู่ไปไปแล้วแล้ว
เมื่อไหร่
เขาจะฟังลำจริงคักๆอันเห็นเขาเจ้าแชร์กันนะ
อืม
กูอยากแต่เรามาในแบบลำเรื่องกันแหละท่านเขาเจ้าว่า
อืม
เราเห็นเขาลำเรื่องอ่ะนะ
ว่ามันแล้วล่ะ
ท่านบ่จ้างเขาก็จะล่ำ
ไอ้รู้สิหนีไปทางอื่นล่ะไอ้เบื่อ
จบ เขาไม่มาล่ำสิ่งเขาไม่มาล่ำเรื่องเขาจ้างยังเบิ่ง บ่จ้างบ่ต้องเบิ่งจบ เอา เขาก็บ่ล่ำสิ่งเนาะบ่ล่ำเรื่อง
เออตัวเรื่องตัวเรื่อง
ใช่ย่งสองได้นี่
แม่นเขาก็ลำเขาก็ล่ำจริงแหมเขาเขาขายล่ำจริงแหม
มา แม่เขาขายลำจริงเขาก็อยาก
เจ้าล่ำ
เอกลักษณ์เขาสินะอืม
อืม แค่ล่ำจริงแหมถ้าล่ำเรื่องก็มาล่ำเรื่องสิแหมเขาบอกพี่ตรงไหนเนาะ
เอาจังซี่ซะลูกพี่เจ้าคือ
มื้อแรงมื้อแรงมื้อแรงอยู่ไสมื้อแรงบอกว่านั่นน่ะครับ มื้อแรงไส
มื้อแลงอยู่บ้านอิหยังเกาะ
น้องข่อยนั่ง
น้องคุย
น้องปวง
โอ้น้องคุย
มาไม่อยู่
ท่าพระ
น้องกวางไม่อยู่
แม่
มาเด้อพี่น้องมื้อแลง
น้องอยากมาหาเธออืม
มากินข้าวนำบอสแพรวมื้อนี้